ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มาที่ Nai Yang Place Airport นะครับ อพาร์ตเมนต์ เดินทางมาเที่ยวครับ เดี๋ยวเรามาดู จังหวัดภูเก็ตในปี 2565 นะครับ ช่วงท้ายๆปี เดือนธันวาครับนี่ก็ บรรยากาศดีครับ ใครว่าภูเก็ตไม่หนาว หนาวครับ อากาศดีมากครับวันนี้ เดี๋ยวจะเดินทางตรงนี้น่าเที่ยวมากครับ ที่พัก โรงแรม Nai Yang Place Phuket Airport อยู่ใกล้สนามบินครับเครื่องบินมาอีกแล้ว ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักครับ
โอเค
ครับป๋าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าครับ
ฝากด้วยนะครับ ใครมาเที่ยวภูเก็ต มี โรงแรม Nai Yang Place ใกล้ๆสนามบิน เปิด 24 ชั่วโมง
ครับ
นะฮะ มีรถรับส่งฟรี บริการฟรีตลอด 24 มาถึงโทรแจ้งได้เลย
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทร 0814779154 นะครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เชิญเลยครับ
ป๋าชื่ออะไรครับชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อไพศาล นามสกุลอาจหารครับ
ครับผมชื่อเล่นเหรอครับ
ตั้ง ฮะ
ชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อแอด
ป๋าแอดนะครับ
ครับป๋าแอดเรียกป๋าแอดได้เลย
ครับผม
นะฮะทักทายกันได้มา
ครับ
ราคาไม่แพงราคาย่อมเยา
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เรามาดูห้องพักนะครับ สวยจริงๆครับ ราคาไม่แพงนะครับ ท่านที่เดินทางมาก็ เรียนเชิญเลยนะครับ ดูครับสวยครับโอ้ยเมื่อคืนเนี่ยผมนอนหลับสบายมากเลยครับ ห้องน้ำก็โอ้โห ห้องน้ำนี่นอนได้เลยครับ ห้องน้ำนี่เป็นห้องนอนได้เลยครับโอ้โหสะอาดมากครับ ฝักบัวน้ำอุ่นครบนะครับ บรรยากาศดีครับ ระเบียงครับ บรรยากาศเป็นกันเองมากครับ ข้างหลังก็บรรยากาศสุดๆครับ เย็นครับเย็นเย็นดีมาก ป๋าแอดก็พามาดูห้องนะครับ ห้องนี้ทะลุออกสระน้ำเลยได้ใช่ไหมครับ
ทะลุออกสระน้ำ
โอ้ เดี๋ยวให้ป๋าแนะนำเลยครับโอ้สวยครับห้องนี้ครับ สวยมากครับ เตียงเดียวนะครับ
อันนี้เตียงเดี่ยว
ออกระเบียงทะลุสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ โอ้เท่าไหร่ครับป๋าครับถ้าห้องนี้ครับ
ห้องนี้ราคา จะแพงกว่าเขาหน่อย
ครับเพราะว่า option เยอะ
ใช่ครับ
option เยอะนะครับ
ทะลุ สระน้ำนอนสบายเหมาะกับ
ทะลุสระน้ำ นอนสบาย
คู่รัก
สอบถามได้
ฮันนีมูน
มาเป็นคู่นะครับป๋าเนาะครับ
คู่ครับ
โอ้ยสวยครับ น่าพักมากครับ นี่ครับ Nai Yang Place นะครับ โอเคครับป๋าขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกทางนี้เลยนะป๋านะ
ได้
นี่ก็จะเป็นสระพญานาคแม่ ป๋าจะเลี้ยงไว้ครับ ปลาคาร์ฟโอ้โหตัวใหญ่มากครับ ท่านก็เคยไปอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับไปเรียนที่นั่น ท่านก็นับถือองค์พญานาคเหมือนผมเลยครับ งามครับ มีสระว่ายน้ำเลยนะครับ น้ำสวยครับ พื้นข้างล่างเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ <laughs> ท่านใดผ่านไปผ่านมาถ้ามาภูเก็ตก็มาพักได้ครับ Nai Yang Place Nai Yang Place Phuket Airport มีรถรับส่งด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีครับดูครับ ใครว่าภูเก็ตไม่หนาวครับวันนี้มาเจอพายุพอดี ลมพัด บรรยากาศดีมากครับ สุดยอดครับ ครับก็ตอนนี้ก็ 11 โมงเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานนะครับ ก็ขอบคุณป๋าแอดนะครับ เจ้าของ Nai Yang Place นะครับ ผมขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านมอบพระให้มา 4 องค์ครับโอ้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ โอกาสหน้าถ้าได้เดินทางมา ภูเก็ตอีกก็จะมาพักที่นี่ที่แรกนะครับ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ <laughs> ให้ป๋าแอดนะครับ ใครที่เดินทางมาก็อย่าลืมครับ แวะมาที่ Nai Yang Place นะครับ ภูเก็ตแอร์พอร์ตโฮเทลครับ ที่นี่มีบริการรถรับส่งนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วย ผมว่าจะเล่นน้ำไม่ไอตัวเล็กผมมาเนี่ยคงจะไม่เหลือครับ <laughs> แต่ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินรอรับอยู่ครับ รอรับอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางไปต่อครับ ไปดู สถานที่ต่างๆของจังหวัดภูเก็ต ที่ผมไม่ได้มา 20 ปีแล้วตั้งแต่เรียนที่นี่ อยู่ที่นี่ไม่ได้มา 20 ปีแล้ว จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เพื่อนๆโทรตามเต็มเลยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ